สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวานิดานะคะ จากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ค่ะ เรามาดูรุ่นรถกันนะคะ L3608 SP ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะติดอุปกรณ์เป็นเครื่องคีบอ้อยนะคะ SGB 470 ค่ะ เครื่องคีบอ้อย SGB 470 นะคะ ใช้คู่กับรถ L3608 SP นะคะ Kubota L3608 SP นะคะ เราดัดแปลงให้เลยนะคะ จากร้านเรานะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ค่ะ ปรับแต่งให้แล้วนะคะ ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ รถ Kubota L3608 SP นะคะ เราสามารถติดเครื่องคีบอ้อยได้นะคะ ติดตั้งให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ในราคา 83,000 บาทค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0993455167 ค่ะ 0800924292 ค่ะ หรือจะเข้ามาชมที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์นะคะตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สนใจอุปกรณ์ชิ้นไหนหรือว่าอะไหล่ตัวไหนหรือว่ารถรุ่นไหนนะคะ เข้ามาชมที่ร้านหรือโทรสอบถามได้เลยค่ะ 0993455167 ค่ะ 0800924292 ค่ะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ